นิยายเสียงเรื่อง มาเฟียหน้าโหดอยู่ในโหมดรักเด็ก โดยน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ตอนที่ 5 จะทำอย่างไงกับแม่กระต่ายดี หวังซ่านเย่แทบจะระงับอารมณ์ไม่อยู่เมื่อนึกถึงเรื่องของจินขึ้นมา เขาเกือบจะเสียลูกไป เพราะผู้หญิงคนที่ชอบตามมาทำร้ายจินในวันนี้ เขาจะไม่ปล่อยคนประเภทนี้ให้ยืนอยู่ในแผ่นดินที่เขามีอำนาจการปกครองในธุรกิจเกือบทั้งหมด ถ้าบ่ายนี้เขาไม่ได้มีนัดเจรจาเรื่องธุรกิจที่ท่าเรือขนส่งสินค้า คงไม่มีเหตุจำเป็นที่จะออกจากบ้าน และเขาคงจะช่วยจินไม่ทัน เขาต้องเสียจินกับลูกไปแน่ๆ นายครับ ผู้หญิงที่นายให้จับตัวมาตอนนี้ ผมนำตัวไปไว้ที่โกดังริมแม่น้ำแล้วครับ ดี ไปกัน ครับ เมื่อไปถึงโกดังริมแม่น้ำ หวังซ่านเย่เดินเข้าไปข้างในด้วยความโกรธ หวังซ่านเย่เห็นผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง ถูกมัดตัวติดกับเก้าอี้นั่งอยู่กลางห้อง หญิงวัยกลางคนคนนี้ถูกผีพนันเข้าสิง เข้ามาในชีวิตของจินและทำลายทุกอย่างในชีวิตจิน แม่เลี้ยงจินเห็นว่าหวังซ่านเย่เข้ามาก็รู้ทันทีว่านี่คงเป็นคนที่สั่งให้จับตัวเธอมา หน้าตาตอนนี้เหมือนกับคนโกรธจัด เธอไม่รู้ว่าเธอไปทำให้คนคนนี้โกรธตอนไหน หรือไปทำอะไรกับผู้ชายคนนี้ไว้ จึงต้องจับเธอมาขังไว้ที่โกดังแห่งนี้ เมื่อเห็นหวังซ่านเย่นั่งลงที่เก้าอี้ตรงข้ามเธอ เธอก็อดใจไม่ไหวต้องถามออกไป แกเป็นใครจับตัวฉันมาทำไม แม่เลี้ยงจินตะคอกถามหวังซ่านเย่ด้วยความไม่พอใจ บอดี้การ์ดเมื่อได้ยินหญิงวัยกลางคนเรียกเจ้านายตนด้วยถ้อยคำไม่สุภาพ จึงเดินเข้ามาตบปากแม่เลี้ยงจินทันที เพี้ย ตบปากครั้งที่หนึ่ง โอ๊ย แม่เลี้ยงจินกุมแก้มด้วยความเจ็บ ตบฉันทำไม เพี้ย ตบปากครั้งที่สอง ไอ้บ้า บอดี้การ์ดง้างแขนกำลังจะตบรอบสาม แม่เลี้ยงจินเห็นดังนั้นจึงรีบยกมือไหว้ ขอโทษจ้ะ ฉันขอโทษ เมื่อวานแกวิ่งตามเด็กคนนั้นไปทำไม หวังซ่านเย่ไม่อยากเสียเวลาเลยถามออกไปทันที อ๋อ ไอ้จิน คุณรู้จักมันเหรอ แม่เลี้ยงของจินย้อนถาม ฉันถาม แกก็ตอบ มันเป็นลูกฉัน ฉันก็วิ่งตามมันเพื่อให้มันกลับมาอยู่บ้าน มันเป็นคนใจแตก รอบที่แล้วหาผัวเสียให้มัน มันก็วิ่งหนี ตามจับไม่ทัน รอบนี้นึกว่าจะจับตัวมันได้ ที่ไหนได้มีคนมาช่วยไอ้เด็กเวรนั่นเสียก่อน แม่เลี้ยงจินพูดด้วยอารมณ์เสีย ที่ครั้งนี้เธอพลาดอีกแล้ว จับตัวจินไม่ทัน เสียดายเงินก้อนใหญ่ที่จะได้ต้องหลุดมือไป ลูกจริงเหรอ หวังซานเย่ถามเพื่อความแน่ใจ จริง มันเป็นลูกฉันจริงๆ เธอยืนยันเสียงแข็ง อ๋อ ฉันจำได้แล้ว คุณคือคนที่ช่วยมันเมื่อวาน ทำไม มันบอกอะไรคุณ คุณถึงจับตัวฉันมา คุณอย่าไปเชื่อมันนะ ไอ้จินมันตอแหลจะตาย ฉันจะถามแกอีกครั้งว่าแกเป็นแม่ของเด็กที่ชื่อจินจริงๆหรือเปล่า ถ้าแกไม่ตอบตามความจริง คงจะรู้นะว่าจุดจบมันจะเป็นยังไง แม่เลี้ยงของจินหันไปมองดูรอบๆ ปรากฏว่ามีผู้ชายใส่ชุดดำพืดเต็มไปหมด น่ากลัวกว่าพวกคุมบ่อนอีก คราวนี้ถ้าโกหกออกไปแล้วพวกมันจับได้ สงสัยจะไม่มีชีวิตรอดออกไปจากที่แห่งนี้ ได้ได้ ฉันจะบอกความจริง ฉันเป็นแม่เลี้ยงไอ้จิน แต่เรื่องที่มันเป็นเด็กขี้โกหกตอแหลมันคือความจริงนะ คุณอย่าไปเชื่อคำพูดของมันนะ แล้วจะทำยังไงให้แกไม่มายุ่งกับจินอีก คุณชอบมันเหรอ คุณอยากได้มันใช่ไหม รอบที่แล้วฉันขายมันให้กับเสี่ยนั่น 50,000 บาท ถ้าคุณจ่ายเท่ากับไอ้เสี่ยคนนั้น ฉันจะเลิกยุ่งกับไอ้จินทันทีเลย ฉันให้200,000แต่แกต้องเก็บข้าวของออกจากที่นี่ทันที กลับไปอยู่ที่ฝั่งไทยอย่ามาให้ฉันเห็นหน้า ถ้ากลับมาเหยียบที่นี่หรือไปยุ่งกับจินอีก ฉันจะจับแกถ่วงแม่น้ำ200,000เลยเหรอ ได้ได้ฉันรับปาก ฉันจะไม่มายุ่งกับไอ้จิน และจะไม่มาเหยียบที่นี่อีก จัดการทำหนังสือสัญญา ระบุในสัญญาไปเลยว่า ถ้าผิดคำสัญญาให้จัดการตามที่เหมาะสม ครับนาย รวยแล้วคราวนี้ กลับไปเมืองไทยก็ได้วะ อยู่ที่นี่มาเสี่ยงโชคเมื่อไหร่ก็หมด แทบไม่เคยได้เงินเลย เช้าวันต่อมาทางด้านจิน พอรู้สึกตัวขึ้นมาก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ที่โรงพยาบาล จินรีบจับท้องของตนเองด้วยความตกใจ เขาจำได้ครั้งสุดท้ายจินรู้สึกว่ามีเลือดไหลออกมา หรือว่าลูกจะไม่อยู่กับจินแล้ว แล้วลูกล่ะ เมื่อจับตรงท้องก็ยังรู้สึกเจ็บที่ท้องอยู่ แต่เลือดไม่ไหลออกมาแล้ว พอเหลียวมองดูรอบๆ ก็พบว่าเป็นห้องพักของโรงพยาบาลที่หรูหรามาก เหมือนกับบ้านขนาดเล็กเลย มีมุมห้องครัว มุมห้องรับแขก ห้องน้ำในตัว ราคาคงจะแพงน่าดู ค่าห้องต่อคืน เงินในบัญชีจะพอจ่ายหรือเปล่า สักครู่ พยาบาลที่หวังซ่านเย่จ้างมาให้เฝ้าจินในราคาสูงลิบลิ่ว ก็เดินเข้ามาหา คุณจินคะ คุณจินเป็นยังไงบ้าง รู้สึกเจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะ ลูกจินเหรอครับ น้องยังอยู่ค่ะ น้องแข็งแรงมาก ตอนนี้คุณจินต้องนอนพักอยู่บนเตียง ไม่จำเป็นไม่ต้องลุกจากเตียงนะคะ ยังเป็นช่วงที่เสี่ยงต่อการแท้งอยู่ค่ะ ครับ จินเอามือลูบท้องตัวเองเบาๆ จินรู้สึกดีใจมากที่ลูกยังอยู่กับเขาและยังปลอดภัย ตอนที่หกล้ม จินใจหายวาบ กลัวว่าลูกจะเป็นอะไร รีบเอามือกุมหน้าท้องของตนเอาไว้ กลัวท้องจะกระแทกลงพื้นถนน แปลกนะ เมื่อวานยังคิดจะเอาลูกออกอยู่เลย ตอนหกล้มกลับกลัวว่า กลัวลูกจะเป็นอะไร กลัวลูกจะทิ้งจินไป ทั้งๆที่ตอนแรกจินคิดจะทิ้งลูกไปแล้วแท้ๆ จินพยายามขยับลุกตัวขึ้นเพื่อที่จะไปเข้าห้องน้ำ พยาบาลจึงรีบเข้ามาถาม คุณจินต้องการอะไรคะ บอกดิฉันได้นะคะ จินอยากเข้าห้องน้ำครับ เดี๋ยวพาไปค่ะ พยาบาลค่อยๆประคองจินไปเข้าห้องน้ำ ไม่ต้องล็อกประตูนะคะ ต้องการอะไรเรียกดิฉันได้เลยค่ะ ขอบคุณครับ เมื่อทำธุระส่วนตัวเรียบร้อยแล้ว พยาบาลก็รีบพยุงจินออกมาจากห้องน้ำ พาเดินขึ้นบนเตียงนอน และปรับที่นอนให้จินนอนได้สบายขึ้น คุณจินหิวข้าวหรือยังคะ จินอยากดื่มน้ำครับ ได้ค่ะ คุณพยาบาลครับ จินจะต้องอยู่ที่โรงพยาบาลกี่วันครับ เพราะจินยังไม่ได้ลางานเลยครับ น่าจะประมาณ 3-4 วันนะคะ ต้องรอดูอาการอีกทีค่ะ เดี๋ยวจินขอโทรศัพท์ของจินด้วยนะครับ พยาบาลยื่นโทรศัพท์ของจินที่อยู่ในลิ้นชักโต๊ะข้างเตียงนอนให้ สวัสดีครับพี่ไทย พอดีจินไม่สบาย ต้องลางานต่ออีกสักอาทิตย์หนึ่งครับ พี่รู้แล้วครับว่าจินไม่สบาย จินรักษาตัวให้ดีก่อนนะ แล้วค่อยกลับมาทำงานต่อ พี่ไทยรู้เหรอครับว่าจินไม่สบาย จินพูดออกมาอย่างแปลกใจ เรื่องที่เขาไม่สบายไม่น่าจะมีใครรู้ นอกจากผู้ชายที่ช่วยจินในวันนั้น ครับ เลขาคุณหวังซ่านเย่โทรมาลางานให้แล้ว จินไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะ ขอบคุณครับพี่ไทย คุณพยาบาลครับ ถ้าผมต้องพักที่โรงพยาบาลหลายวัน ถ้าอย่างนั้นผมขอย้ายห้องพักได้ไหมครับ เป็นห้องพักรวมก็ได้ คงไม่ได้ค่ะ คุณหวังซ่านเย่จ่ายค่าห้องพักไว้เรียบร้อยแล้ว คุณหวังซ่านเย่เหรอครับ ใช่ค่ะ คุณหวังซ่านเย่เป็นคนพาคุณมาส่งที่โรงพยาบาล และยังรับเป็นเจ้าของไข้ให้คุณอีก บอดี้การ์ดที่หวังซ่านเย่ให้เฝ้าดูอาการของจินจุฑาที่ห้องพักได้โทรไปรายงานเกี่ยวกับอาการของจิน นายครับ ตอนนี้คุณจินรู้สึกตัวแล้วครับ อีกสักครู่คุณหมอคงมาตรวจอาการครับ เมื่อถึงเวลาตรวจอาการ คุณหมอเจ้าของไข้ก็เดินเข้ามาตรวจดูอาการในรอบเช้าของวันนี้ คนไข้โชคดีนะครับที่มาโรงพยาบาลได้ทัน ไม่อย่างนั้นน้องคงไม่ได้อยู่กับเราแล้ว คราวหลังคนไข้ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการเดินให้มากกว่านี้นะครับ ขอบคุณครับคุณหมอ 2-3 วันนี้คนไข้อย่าเพิ่งลุกเดินนะครับ รอให้ปลอดภัยกว่านี้ก่อน ถึงแม้ตอนนี้เด็กจะแข็งแรง แต่ก็ใช่ว่าจะวางใจได้ มีโอกาสแท้งได้ตลอดเวลาครับ ครับคุณหมอ มีอะไรเรียกพยาบาลได้ตลอดเวลานะครับ หมอขอตัวก่อน ต้องไปตรวจคนไข้รายอื่นอีก ขอบคุณครับคุณหมอ คุณจินทานข้าวก่อนไหมคะ เดี๋ยวจะได้ทานยาแล้วนอนพักผ่อน ช่วงนี้คุณจินต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะ ได้ครับ จินลุกมานั่งบนเตียงแล้วเริ่มทานอาหารที่พยาบาลจัดเอาไว้ให้ ทานอาหารเสร็จแล้วทานยาแล้วก็นอนหลับ หวังซ่านเย่มาหาจินที่โรงพยาบาล เมื่อมาถึงก็พบว่าจินได้หลับไปก่อนแล้ว พยาบาลรายงานอาการของจิน และผลการตรวจร่างกายของรอบเช้าวันนี้ ขอบคุณครับ ถ้ายังไงผมขอเวลาอยู่กับคุณจินเพียงลำพังสักครู่นะ ค่ะ พยาบาลสาวรีบเดินออกจากห้องตามความต้องการของคุณหวังซ่านเย่ เจ้าพ่อมาเฟียแห่งอาณาจักรนี้ เด็กผู้ชายที่ชื่อจินไม่รู้ตัวเองหรือไง ว่าโชคดีขนาดไหนที่มาเฟียหวังแสดงออกถึงความห่วงใยขนาดนี้ น่าอิจฉาเด็กคนนั้นเสียจริงๆ หวังซ่านเย่ทรุดตัวนั่งลงข้างเตียงคนป่วย มองดูหน้าคนที่กำลังหลับไหล เด็กคนนี้ไม่รู้ตัวหรืออย่างไง ว่าตัวเองท้องถึงได้วิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตแบบนั้น ถ้าเมื่อวานเขาช่วยไม่ทัน จินคงได้เสียลูกไปแน่ๆ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาอดทนอดกลั้นไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับจิน เพราะเห็นว่าจินไม่ต้องการให้เขารู้ว่าเขาเป็นผู้ชายที่จินมีความสัมพันธ์ด้วยในคืนนั้น ถ้าจินรู้ว่าเขารู้ จินจะต้องหนีเขาไปแน่ๆ เขาไม่ต้องการให้จินหายไปจากสายตาของเขา เขารอให้แน่ใจว่าจินไม่ท้องลูกของเขาก่อน แต่ในที่สุดจินก็ท้อง และตอนนี้จะทำยังไงกับจินดี ถ้าเป็นคนอื่นเขาจะไม่หนักใจแบบนี้เลย เพราะคนอื่นต้องเรียกร้องให้เขารับผิดชอบทุกอย่าง แต่เป็นจินเขาไม่แน่ใจ แต่เขาจะรอ รอจนกว่าจินจะยอมรับว่าเขาเป็นพ่อเด็กในท้อง เขาจะรอให้จินเอ่ยปากบอกกับเขาเอง หวังซ่านเย่ลูบท้องของจินเบาๆ ก่อนที่จะลุกขึ้นและจูบหน้าผากของคนตัวเล็กที่กำลังนอนหลับอยู่ แล้วเดินออกจากห้องไป ดูแลคุณจินให้ดี เพิ่มจำนวนคนเฝ้า อย่าให้คุณจินรู้ มีอะไรให้โทรมารายงาน ครับนาย จบตอนที่ 5 ตอนที่ 6 เด็กเลี้ยงของเฮียหวัง ตอนแรกจินกลัวมาก กลัวว่าคุณหวังซ่านเย่จะสงสัยและจะสอบถามเกี่ยวกับเด็กในท้อง จินกังวลใจว่าจินจะตอบอย่างไรดี ถ้าเขาถามแล้วจินตอบว่าเด็กในท้องไม่ใช่ลูกของเขา เกิดเขาไม่เชื่อและขอตรวจ DNA จะทำอย่างไร แต่แล้วสุดท้ายความกังวลใจของจินก็หมดไป เพราะตั้งแต่ที่พาจินมาส่งที่โรงพยาบาล คุณหวังซ่านเย่ก็ไม่ได้มาเยี่ยมจินเลย เพียงแต่บอกผ่านเลขาว่าให้จินรักษาตัว และเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดเขาจะเป็นคนออกให้ เหตุผลก็คือคุณหวังบอกว่าในเมื่อได้ช่วยจินตั้งแต่แรกก็ขอช่วยให้ถึงที่สุด จินก็เลยฝากขอบคุณเขาผ่านทางเลขาที่มาเยี่ยมจินนั่นเอง แต่สิ่งหนึ่งที่จินไม่เคยรู้ หวังซ่านเย่มาหาจินจุฑาทุกวัน แต่จะมาตอนกลางคืน ตอนที่จินนอนหลับสนิทไปแล้ว เนื่องจากเขากลัวว่าจินจะเป็นอันตรายจากศัตรูของเขา และเขากลัวว่าจินจะพาลูกหนีหายจากเขา ก็เลยใช้วิธีการแอบมาหาตอนกลางคืนแทน นายครับ วันนี้คุณจินจะออกจากโรงพยาบาลแล้วครับ นายจะให้ทำยังไงต่อครับ ให้คนไปรับกลับมาที่ห้องพักที่คาสิโนเหมือนเดิม ส่วนเรื่องงานให้ย้ายไปอยู่ที่แผนกอื่นที่เงินเดือนมากกว่านี้ และต้องไม่ใช่พนักงานเสิร์ฟ ครับนาย แผนกอะไรที่เงินเดือนมากกว่า 20,000 บาท เงินเดือนเด็กเสิร์ฟความจริงแค่ 12,000 แต่นายเขาให้คุณจินตั้ง 20,000 แถมวันไหนทิปน้อย ต้องให้เขาไปจ้างหน้าม้าให้ทิปอีก แค่ให้เงินไปก็จบ นายของเขามีไม่รู้เท่าไหร่ และตอนนี้ให้เขาหาตำแหน่งงานให้ ตำแหน่งอะไรวะ ที่ได้มากกว่า 20,000 ไม่เข้าใจคนรวยเลยจริงๆ ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก บอดี้การ์ดบ่นในใจ เดี๋ยวเขาจะไปปรึกษาคุณภูมิ เลขาของคุณหวัง ว่าจะให้คุณจินทำงานอะไรที่ได้เงินเดือนมากกว่า 20,000 บาท เขาเป็นแค่บอดี้การ์ด เรื่องแบบนี้เขาไม่ถนัด จินพักอยู่ที่โรงพยาบาล 5 วัน วันนี้ก็ถึงวันที่กลับบ้านได้ แต่จินไม่มีบ้านให้กลับ คงต้องใช้คำว่ากลับที่พักดีกว่า ไม่รู้ว่าคุณหวังซานเย่จะบอกเหตุผลของการลางานของจินว่ายังไง ถ้าบอกว่าจินท้อง ทางคาสิโนคงไม่จ้างทำงานต่อแน่ๆ คราวนี้จะไปทำงานอะไร เงินที่จำเป็นต้องใช้ก่อนคลอดและหลังคลอดลูก อีกเดี๋ยวไปถึงที่พักแล้วก็คงจะรู้ จินกำลังจะเดินออกจากห้องพักของโรงพยาบาล จู่ๆบุรุษพยาบาลก็เข็นรถเข็นเดินตรงมาหาจิน พร้อมกับส่งเสียงเรียกเอาไว้ คุณครับ รอสักครู่ครับ จินหยุดเดินแล้วยืนรอตามคำขอของบุรุษพยาบาล เชิญนั่งครับ บุรุษพยาบาลเข็นรถรอจินนั่ง คือให้ผมนั่งรถเข็นเหรอครับ ใช่ครับ ผมจะเข็นพาลงไปที่ประตูทางออก ผมเดินเองได้ครับ ผมแข็งแรงดีแล้ว ไม่ได้ครับ นี่เป็นบริการพิเศษของห้องพิเศษ ถ้าคุณไม่ยอม ผมจะต้องถูกต่อว่าจากฝ่ายบริการแน่นอนครับ อ๋อครับ มาถึงประตูทางออก มีรถเมอร์เซเดสสีดำมาจอดรอรับจินอยู่แล้ว ตอนนี้จินไม่รู้จะทำยังไงดี จะขึ้นรถหรือจะไม่ขึ้นรถดี แต่คนขับรถก็เดินมาเปิดประตูรอเขา ทำให้จินไม่กล้าขัดใจ จำใจต้องเดินขึ้นรถไป พอจินจุฑามาถึงห้องพักก็รีบเปิดประตูเข้าไปในห้อง คิดเล่นๆ อาจมีใครสักคนขนของเขาไปทิ้งหรือยัง ผู้ชายท้องไม่มีคนไหนต้องการรับเข้าทำงานหรอก แม้แต่ครอบครัวก็ยังไม่ต้องการ ตอนนี้เขาท้องคงมีใครหลายๆคนอยากให้เขาออกไปให้พ้นเพราะรกหูรกตา แต่เมื่อจินเปิดห้องพักที่ว่าข้าวของเครื่องใช้ของเขายังอยู่เหมือนเดิมไม่ได้ขนย้ายไปไว้ที่ไหน แต่กลับพบว่าคนที่จินไม่อยากเจอมานั่งรออยู่ก่อนแล้ว คุณหวังซ่านเย่ คุณมาอยู่ในห้องนี้ได้ยังไง ผมแค่มาดูแลความเรียบร้อยของพนักงานของผมไม่ได้หรือยังไงครับ คุณเข้าออกห้องนี้โดยพลการแสดงว่า หวังซ่านเย่ชูคีย์การ์ดที่อยู่ในมือ เข้าใจแล้วครับ หวังซ่านเย่เดินเข้ามาหาจิน ทันใดนั้นก็ดึงตัวจินเข้ามากอด พร้อมกับกระซิบที่ข้างหูของจินเบาๆว่า ดูแลลูกของเราให้ดีนะครับ ผมอาจจะเป็นพ่อที่ดีไม่ได้ แต่ผมสัญญาว่าผมจะพยายามดูแลคุณกับลูกให้ดีที่สุด จินตกตะลึงทำตัวไม่ถูก คุณหวังซ่านเย่พูดแบบนี้ แสดงว่าตลอดเวลาเขารู้เรื่องทุกอย่าง รู้แม้กระทั่งเด็กในท้องของจินเป็นลูกใคร ในตอนนี้จินเองกำลังถามตัวเองว่าต้องทำตัวอย่างไร เขาต้องทำอย่างไรต่อไป คุณรู้ จินเอ่ยปาก ผมรู้ จินกั้นใจถามต่อ คุณแน่ใจได้ยังไงว่าเด็กในท้องของผมเป็นลูกของคุณ ผมแน่ใจ หวังซ่านเย่พูดยืนยันในความคิดของตนเอง หลังจากเรื่องคืนนั้นผมมีความสัมพันธ์กับผู้ชายอีกหลายคน ขนาดผมยังจำชื่อและหน้าของผู้ชายที่ผมนอนด้วยไม่ได้เลย หวังซ่านเย่อึ้งไม่นึกว่าจินจะใช้ไม้นี้ แล้วคุณนอนกับผมแค่คืนเดียว คุณจะแน่ใจได้ยังไงว่าเด็กในท้องเป็นลูกของคุณ จินทำไมถึงพูดแบบนี้ หวังซ่านเย่พูดอย่างตกใจในคำพูดของจิน ผมพูดเพราะผมรู้อยู่แก่ใจว่าเด็กในท้องไม่ใช่ลูกของคุณ คุณหวังซ่านเย่อย่ามารับผิดชอบในเรื่องที่คุณไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบ จินคุณอย่ามาพูดให้ผมไขว้เขว ผมมั่นใจว่าเด็กในท้องคุณคือลูกของผม จินเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อ ถ้าเด็กในท้องของผมเป็นลูกของคุณจริงๆ แล้วคุณจะทำยังไง ผมจะรับผิดชอบเด็กในท้องรวมทั้งตัวคุณ ผมไม่ต้องการความรับผิดชอบจากคุณ อย่าทำอย่างนี้เลยนะจิน ถ้าผมไม่ทำแบบนี้ คุณจะทำยังไงต่อไป ผมจะรับผิดชอบทุกอย่าง แต่ผมแสดงออกมากกว่านี้ไม่ได้ ความหมายก็คือ หวังซ่านเย่เป็นห่วงความปลอดภัยของจินกับลูก แต่ความหมายของจินคือ หวังซ่านเย่ไม่ต้องการให้รู้ว่ามีจินกับลูกอยู่บนโลกนี้ ครับ ผมเข้าใจ ขอบคุณครับที่เข้าใจผม หวังซ่านเย่พูด ผมจะมาหาจินใหม่นะ แต่ตอนนี้ผมต้องรีบไปแล้ว ครับ จินตอบรับได้เพียงสั้นๆแค่นี้ หวังซ่านเย่พูดเสร็จก็เดินออกจากห้องนี้ไป ทิ้งให้จินอยู่คนเดียว พร้อมทั้งคำถามมากมายที่อยู่ในหัว ทันใด ประตูห้องพักก็ถูกเปิดขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นใคร จินไม่รู้จัก แต่ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงสามารถเปิดประตูของเขาได้อย่างง่ายดาย ผู้หญิงคนนี้เดินเข้ามาในห้อง เหมือนกับคุ้นเคยห้องนี้เป็นอย่างดี เด็กใหม่ของคุณหวังเหรอ ผู้หญิงคนนี้ถามจินขึ้นมา ครับ คุณหมายถึง ก็คนที่นอนกับคุณหวังไง คุณเข้าใจผิด ผมเป็นแค่พนักงานของคาสิโนคิงครับ ไม่ใช่เด็กของคุณหวัง ใครเชื่อก็โง่ ฉันเห็นคุณหวังเพิ่งเดินออกจากห้องนี้ไป แล้วคุณเข้ามาห้องนี้ได้ยังไงครับ สรุปนี่โง่จริง จินเงียบ คำถามแรก ทำไมฉันถึงเข้าห้องนี้ได้ ตอบ เพราะห้องนี้คือห้องเดิมที่ฉันเคยอยู่น่ะสิ ไอ้เด็กโง่ คำถามที่สอง ว่าแกเป็นเด็กเลี้ยงของเฮียหวังหรอ ตอบ ใครที่ได้อยู่ห้องแบบนี้ก็คือเด็กของเฮียหวัง หมายความว่าห้องนี้เคยเป็นห้องของคุณ ใช่ ฉันถึงรู้รหัสประตูห้องไง แล้วใครที่อยู่ในห้องนี้ก็คือเด็กของเฮียหวัง ก็ใช่ อย่าบอกนะว่าแกไม่รู้ มานี่ แกออกมาดูนี่ ห้องแถบนี้ทั้งแถบ เป็นห้องของเด็กที่เฮียหวังเลี้ยงไว้แก้เครียดทั้งนั้น ลีน่าลากแขนของจินออกมาดูห้องที่อยู่ถัดไป ซึ่งมีอีกหลายสิบห้อง ถึงว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเพื่อนร่วมงานมองจินด้วยสายตาแปลกๆ บางคนแสดงท่าทีว่ารังเกียจ บางคนแสดงท่าทางว่าเป็นมิตร แต่ก็ยังซ่อนความริษยาเอาไว้จนปิดไม่มิด เด็กเลี้ยงของเฮียหวังสินะ นี่คือสิ่งที่เขาเป็น ผู้หญิงคนนี้คือคนที่เคยเห็นในวันที่จินมาทำงานในวันแรก คือคนที่จูบกันกับคุณหวังซ่านเย่อย่างดูดดื่มที่โซฟา งั้นเรื่องที่ผู้หญิงคนนี้พูดก็เป็นความจริง หวังซ่านเย่รู้แต่แรกแล้วว่าเขาเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ด้วย แต่ที่ไม่ยอมเปิดเผยเพราะว่ากลัวเด็กเลี้ยงคนอื่นของเขาจะรู้ แล้วห้องของคุณอยู่ห้องไหนล่ะครับ ไอ้เด็กนี่วอนโดนตบปาก ลีน่าพูดด้วยความโมโห ใครที่ทำให้คุณหวังพอใจ คุณหวังเขาไม่ได้ให้อยู่ในห้องนี้หรอก คุณหวังจะซื้อบ้านซื้อรถแถมให้เงินเดือนอีก กินอยู่อย่างสบาย ไม่ต้องมาลำบากเหมือนแก ผมเข้าใจแล้วครับ เข้าใจก็ดีแล้ว วันหลังเห็นฉันมาที่นี่ ก็รู้จักสงบเสงี่ยมเจียมตัวด้วย ฉันกับแกมันคนละระดับกัน แกมันเป็นแค่เด็กเลี้ยงแก้เหงา ฉันน่ะตัวจริง ที่คุณหวังจะแต่งงานด้วย รู้ไว้ด้วยนะ อย่าให้ฉันต้องบอกแกอีกเป็นครั้งที่สอง เข้าใจแล้วครับ ลีน่าเดินกลับหลัง แล้วเดินออกไปที่ประตูห้องพัก ก่อนที่ประตูของจินจะถูกปิดลง ลีน่าหันกลับมาพูดกับจินประโยคหนึ่ง ประโยคนี้เป็นประโยคที่ทำให้จินตัดสินใจทำในสิ่งที่คิดว่าควรจะทำเพื่อลูก อ้อ ยินดีด้วยนะ ที่มีผัวคนเดียวกัน ลีน่าพูดเสร็จพร้อมกับปิดประตูเสียงดังปัง จินเข่าอ่อนทรุดตัวนั่งลงกับพื้น เอาตัวพิงประตูที่เพิ่งปิดลงไป ตอนนี้จินเข้าใจความรู้สึกของแม่แล้ว ว่าการที่ต้องแบ่งปันสามีกับผู้หญิงอื่น มันมีความรู้สึกยังไง คงจะเป็นความรู้สึกเดียวกันกับที่จินกำลังรู้สึกอยู่ในตอนนี้ จินจะไม่ยอมให้ลูกของจินตกอยู่ในสภาวะเดียวกับตน ลูกที่คนเป็นพ่อไม่ต้องการ ลูกที่อยู่ท่ามกลางความทุกข์ระทมของคนที่เป็นแม่ ลูกที่เกิดมาท่ามกลางเมียพ่อที่มีมากมายหลายคนจนเรียงลำดับไม่ถูก แค่ดูจำนวนห้องของเด็กเลี้ยง ก็ไม่รู้ว่ากี่สิบห้องแล้ว ยังไม่นับคนที่เลี้ยงแบบจริงจังอีกไม่รู้กี่คน และตอนนี้จินอยู่ในสถานะไหน เด็กเลี้ยงของเฮียหวังสินะ จินตัดสินใจ เขาจะเลี้ยงลูกเพียงลำพังคนเดียว ลูกของจินต้องเกิดมาอย่างคนที่ได้รับความรักอย่างเต็มเปี่ยม แม้จะเป็นความรักจากแม่เพียงคนเดียวก็ตาม จบตอนที่ 6